อีหยังอีกล่ะ บอกเขาไปเป็นกะหรี่ แสดงว่าเคยเป็นกะหรี่มาก่อน โว้ย อีสกุลตะลาเอ้ย อีสกุลตะละนำวง มึงไปมุดอยู่ไส มึงไปมุดขี้ควายอยู่ติ กูก็บอกตั้งแต่เริ่มเฮ็ดคลิปสมัยพระเจ้าสามหำแล้ว กูเป็นกะหรี่ กะหรี่ตัวยง กะหรี่ตัวแม่ กะหรี่รุ่นบุกเบิก มึงฮู้จักบ่ กะหรี่รุ่นบุกเบิก รุ่นลายครามน่ะ มึงฮู้จักบ่ กูก็บอกมาแต่ไหนแต่ไรแล้ว มึงไปมุดขี้ควายมาอยู่ติ มึงจั่งบ่ฮู้ว่ากูเป็นกะหรี่มาก่อน มึงคิดว่ากูเป็นนั่งตีหีอยู่ท่งนา อยู่เถียงนาอยู่ติ จั่งสิได้ผัวฝรั่ง หึ หึ สมองหมาปัญญาควายเอ้ย สมองมึงน่ะ มึงเกิดมึงเอาสมองมานำบ่นี่ หรือมึงเกิดเอาแต่ผัวมาใส่ผมอย่างเดียว หึ มึงเกิดมึงเอาแต่ผัวมาใส่ผมอย่างเดียวติ มึงไปมุดขี้ควายอยู่ติ มึงจั่งบ่ฮู้ว่ากูไปเป็นกะหรี่มา ก่อนกูสิได้ผัวฝรั่งนั่นน่ะ โอ้ย อีห่าขวบมึง มึงคิดว่าฝรั่งมันสิไปท่งไฮ่ท่งนา สมัยก่อน สมัยมื้อ 10 ปี 20 ปีที่แล้ว มึงคิดว่าฝรั่งมันไปนอนอยู่ท่งนา มันไปท่งนาไปหาเมียคนไทยอยู่พุ้นติ มันกลับไปพุ้นแล้วเนาะ สู่แถวพุ้นแล้ว หม่องไหนที่มีคนสวยคนงามคือจั่งยายชมพู่นี่ มันไปพุ้นล่ะ ทั่วประเทศไทย จนมาพ้อยายชมพู่กองก้นกองดากอยู่นั่น โอ้ย มึงไปมุดอยู่ขี้ควายมาติ มึงจั่งบ่ฮู้ว่ากูเป็นกะหรี่มาก่อน กูเป็นกะหรี่รุ่นบุกเบิกเด้นี่ รุ่นบุกเบิก ฮู้จักบ่ รุ่นบุกเบิก รุ่นลายครามเนี่ย กว่ากูสิได้ผัวฝรั่งนี่นะ ว้าย มึงคิดว่ากูไปตีแตกอยู่ท่งนาติ มันจั่งมาเอากู โอ้ย อีขี้คันคาก มึงซ้ำมาคือซั่วซาดแท้ มึงคือบ่ฮู้ กูก็บอกมาตั้งแต่เริ่มเฮ็ดคลิปแล้ว ว่ากูเป็นกะหรี่ มึงเข้าใจบ่ นี่กะหรี่รุ่นบุกเบิกนี่ รุ่นลายครามได้นี่ ก่อนกูสิได้ผัวฝรั่งนี่ กูบ่ได้ตั๋ว กูบ่ได้ตอแหลเด้ สิบอกให้ กูตั๋ว กูตอแหลบ่เป็น แต่ว่ากูมีแบบจริตจะก้านไง กับผัวไง จริตจะก้าน เข้าใจบ่ จริตจะก้าน ลีลาดี มึงเข้าใจบ่ คำว่าลีลา ผัวตึงฮัก ผัวตึงหลงไง บ่คือมึงดอก ไปจมปักอยู่นำขี้ควาย อยู่นำโคลนตมพุ้นน่ะ เฮ้ย อีขี้คันคาก